ซื้อมาลองแล้วนะทุกคน เนี่ย ทุกคนแบบอยากให้เต็กลองมากอันเนี้ย ชื่อเรียกว่าเนียงนกเนาะ มันต้องเอาไอ้สีดำๆออกไหมคะ ไม่รู้อะสงสัยไม่ต้องนะ นี่ลูกเนียงนก อุ้ย โอ้ยอันนี้กรอบ กินง่ายด้วยกลิ่นไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ คล้ายเม็ดกระถิน โว้ เนียงนกอร่อยมาก